ถ่ายยังวะ โอเค ถ่ายแล้ว โอเค สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MR.THAFARA นะครับผมมา วันนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิว มีคนถามผมมาเยอะเลยนะครับ ว่าพี่ครับพี่หามัมมี่มาจากไหนนะครับ อันแพ็คแรกที่ผมเติมนะครับ ผมเติมกดเข้าไปในเพชรนะครับผม ในเติมเพชรนะ แล้วก็กด สมัครสมาชิกนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเติมแพ็คนี้นะ เนี่ยมันจะมีมัมมี่ล่องหนอยู่ในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแกลลิงด้วยนะ โอเค แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าในร้านค้าบางคนบอกว่า เอ้ยพี่ครับ ในร้านค้าหาไม่เห็นเจอเลย กด ในห้างนะครับผม แล้วก็กดไอเทมเนี่ยครับ มีมัมมี่2ตัวให้เลือกซื้อนะ หรือจะซื้อทั้ง2ก็ได้ครับ มี มัมมี่ล่องหนแล้วก็อนูบิสนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นอนูบิสด้วยนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนที่เราจะไปรีวิววันนี้นะครับ ก็คือด่าน สุสานตุตันคามุนนะครับผม โอเค เริ่มเลย มา พร้อมกันหรือเปล่า พร้อมกันหรือเปล่า ว่ายังไง ว่ายังไง <coughs> โทษทีครับ ขออภัย พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง วันนี้นะเอ้ย วันนี้ลืมบอกไปเลยว่าผมอัดใหม่ อันนี้รอบที่2นะครับผม รอบแรกผมไม่ได้ใช้ไมค์นะ ขอโทษด้วยนะครับผม ผมอัดอยู่นอกสถานที่นะ ถ้าวันนี้มี เสียงฝนเข้าขออภัยนะครับ ฝนตกหนักมากเลย ตอนนี้ก็เริ่มซาซาลงนิดนึงแล้ว วันนี้ครับผมจะมาสอนเข้าที่บั๊กด้วยนะครับผม มีบั๊กอีกแล้วนะครับผม ไม่เชิงว่าบั๊กนะ มันก็บั๊กแหละ เพราะว่ามันกรรมวิธีการเข้ามันค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อย โอเค เราก็ยิงไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวโดนขัดนะ เอาเดเอาเดเอาเด ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เติมนะครับผม เพราะว่า <coughs> ตู้เติมเงินเงินมันหมดนะครับผม <laughs> เลยไม่ได้ไปเติม ลืมบอกด้วย ตอนนี้ผู้ติดตามเราครบ 50 คนแล้ว เย้ เดี๋ยวผมจะทำ คลิปออกมานะครับผม โดยที่ผมจะ ชี้แจงนะครับว่ากฎเป็นยังไงบ้างนะครับผม ถ้าคร่าวๆตอนนี้ก็ผมจะให้ทุกคนนะครับผม 1 คน 1 คอมเมนต์ 1 เบอร์เท่านั้นนะครับผม ที่จะเป็นเบอร์ wallet นะ ผมโอนได้แค่ทาง wallet นะ เพราะว่าธนาคารผมไม่ได้ใช้ มันใช้แหละ แต่ว่าแอปมันเร่งออกมาเลย ไอ้นี่ไม่ได้ โอเค อย่างที่บอกนะครับ 1 คน 1 คอมเมนต์ 1 เบอร์เท่านั้นนะครับผม ก็คือผมจะให้คอมเมนต์นะครับ ให้คอมเมนต์ ชื่อเฟซของตัวเองไว้นะครับผม ชื่อเฟซ แล้วก็ตามด้วยเบอร์นะครับผม ตามนั้นแหละครับ แล้วผมจะทำคลิปสุ่มคอมเมนต์นะครับผม ถ้าสุ่มได้คอมเมนต์ใครนะครับผม ผมจะ อะไรวะ ผมจะทักเฟซไปนะครับผม แล้วผมจะโอนเงินให้แล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะครับผม ผมจะเป็นหลักฐานการโอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยชี้แจงเต็มๆกันอีกทีนึงนะ วิธีบั๊กนะครับผมก็เข้าก็มาตรงนี้เลยครับ ที่จริงผมเข้ารอบแรก ผมใช้วิธีการวิ่งและกระโดด กระโดดแล้วเอียงซ้ายไปนะครับ แต่ว่า ผมได้เห็นคนคนหนึ่งนะครับทำมาในเกมเนี่ยแบบคนนี้เลยครับผม ผมเห็นในเกมนะ ไม่ได้ไปดู YouTube ใครมานะครับผม โอเค เขาคานค่อยๆคานแล้วค่อยกระโดดทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ได้ทำฮะ ให้เขาทำไป ถ้ามันมีคนอยู่มันจะเกะกะครับ มันเข้ายาก ยิงไปก่อนเลย เฮ้ย ตัวแดงแล้ว ตัวแดงแล้ว เน้นๆไปดิ คนนั้นเต้นอยู่ฮะ ในหลืบเลย เข้าไป เข้าไปดิเพื่อน ไม่ได้ก็ลง เราก็ตกนะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้กดกระโดดนะ ลืม ไม่เป็นไร เอาไง เฮ้ย แดงแล้ว โอ้ โดนตบด้วยทีนึง มาเด มาเด เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ เราไปที่อื่นก่อนฮะ โดดหนึ่ง โดดสอง โดดสาม เอาตก ไอ้ห่า อุ้ย มาแล้ว เอ้า อะไรเดียเพื่อนฮัลโหล ได้ นี่คืออนูบิสนะครับผมที่ผมเล่นอยู่นะ อนูบิส โอ้ ส่วน skill ของอนูบิสนะครับ มันเขียนว่า การ อะไรวะน่ะ การขู่เข็ญสืบสวนนะครับผม skill ของมันก็คือ เวลากดใช้นะครับ คนที่อยู่บริเวณโดยรอบนะ มันจะมีระยะของมันอยู่นะ คนที่อยู่โดยรอบนะครับ <coughs> เฉพาะคนนะ มันจะ สลับทางหันนะครับ ถ้าหันซ้ายก็จะไปขวา หันขวาก็จะไปซ้ายอะไรประมาณนี้นะ มันเอาไว้เวลาใช้กับศัตรูที่กำลังวิ่งอยู่นะ ผมว่าส่วนตัวผมนะ ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่ามัมมี่ล่องหนอะ มัมมี่ล่องหนมันไอ้นี่เลยนะ มันล่องหนเลยอะ มันดีกว่าสำหรับผมนะ โดดชึบ โอเค ปึ๊บ โอเค กดนั่งฮะ แล้วก็ คานไป คานไป แล้วก็เดินแล้วก็กระโดดครับ เนี่ยครับ เข้ามาแล้ว เนี่ย เราอยู่ข้างในประตูเลยนะครับตอนนี้ ถามว่ามัมมี่ตบได้ไหม ตบได้นะครับผม มันตบทะลุได้นะ เหมือนมันเป็นฉากมากั้นเฉยๆอะ แต่ว่ามันก็ดีนะครับ เพราะว่ามัมมี่ไม่เห็นเรานะ นอกจากว่ามีคนที่เห็น มีสิ่งที่เห็นเราแค่ <coughs> ขออภัยครับ มีคนที่เห็นเราแค่2คนนะครับ เอ้ย สองสิ่ง สองอย่าง เพื่อนเป็นมนุษย์ <coughs> เห็นนะครับผม เพราะว่ามันจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ เห็นทางซ้ายไหม นั่นแหละครับ เป็นสัญลักษณ์ของเพื่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นเราก็คือมัมมี่ฮีโร่นะครับ ไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ไหน มัมมี่ฮีโร่เห็นหมดนะครับผม นี่ตบทะลุได้นะครับผม มันเอาไว้ซ่อนตัวเวลาที่ กลัวมัมมี่มาตบอะครับ อยากเป็นมนุษย์ฮีโร่แต่ว่าอยู่ไม่ถึงคนในท้ายก็มาแอบในนี้ได้ครับ แล้วก็ไม่ต้องยิงใครนะ รอยิงแค่มัมมี่ฮีโร่อย่างเดียว ไม่ให้เขาโดดเข้ามา ก็ประมาณนั้นแหละครับ โอเค น่าจะอยู่ในกรงนะ โอเค อยู่ในกรงจริงด้วย เอาเลย เอาเลยเพื่อน กลัวอะไรวะ อย่าให้ถึงมือผม มือผม อย่าให้ถึงมือผม อีกสักทีไหม อีกสักทีไหม โอ้โห ไม่ได้เลย อะไรวะ โอเค มาครับ ทีนี้ทุกคนก็น่าจะรู้วิธีบั๊กแล้วนะ งั้นผมไม่ต้องสอนต่อแล้วนะ ผมไม่ค่อยชอบเข้าไปอยู่ในนั้นนะ มันแคบ ไม่ชอบเลย ชอบเดินดุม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 เดินยิง เดินยิงมากกว่า ในนี้ก็ได้ ผมว่า ที่ <coughs> ที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้เลยนะ ในห้องขังเลยนะ ยิ่งคนเยอะยิ่งดีนะครับผม แต่ไม่ใช่กับแบบนี้ ถ้ามีคนเป็นนี่คือวงแตกนะครับผม เราอยู่ข้างนอกฮะ ทำ damage ไป ยิงฟรีๆชิวๆไปครับ กระสุนเราเยอะ แตกครับผม เฮ้ย มันมีร่องหน ปืนนี้เปลี่ยนกระสุนช้า ไอ้ห่า เอ้ย ต้องจุกแล้วครับ ขึ้นบน ออกซ้าย โดด ค้างบน โอเค เฮ้ย ฮีโร่ ไอ้ห่า ต้องไปแล้ว เปลี่ยน เปลี่ยน เฮ้ย ไม่ทันแล้ว ต้องไปแล้ว เฮ้ย มันเห็นอีก โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ อดจุกเลย <coughs> ได้จุกนิดเดียวเอง คนนะครับ กด skill ไปเลยครับ เขาเดินตกแน่นอน นี่ไง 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 โอ๊ย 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 อ่ะ ได้ ได้ อยากเล่น step กับพลเหรอ อยากเจอกับทาฟาร่าเหรอครับ อยากเจอกับทาฟาร่าเหรอครับ อีกสักทีไหมน้อง อีก เอ้า
โอ้โหเหรอ อยากเจอกับทาฟาร่าเหรอครับ อยากเจอกับทาฟาร่าเหรอครับ อีกสักทีไหมน้อง อีก เอ้า
โอ้โห กูตีตั้งนานเพื่อนมาลาด โอ้โห <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้เป็นหวัดนะ ฝนตก2วันติดต่อกัน ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลย แต่ก็อยากทำคลิปอะครับ ทำไมอะ ก็เก่งอยู่อะนะ ไม่เท่าไหร่อะ โอเค แล้วไง ไง อยู่ไหนบ้าง เพื่อนก็พยายามเข้านะ ผมว่ามันก็ไม่ได้ดีนะ ตรงเนี้ย แต่ว่าอย่างน้อยผมก็เรียกว่าบั๊กนะ เพราะมันมีกรรมวิธีการเข้า โดนไปดิ ขวา โอ้โห ข้างในเยอะมาก ไอ้นี่ก่อนละกัน เอา ผิวเหรอ ผิวเหรอ โอเคครับ มัมมี่ฮีโร่เข้าไปแล้วนะ เข้าตาม เอ้ย เอ้า โอ้โห เพื่อนตาย หลบมุม หลบมุม อึ๊บ โอ้ เพื่อนเข้ามาแล้วตายนะครับผม โอ้มัมมี่ฮีโร่เอ้ย ไม่ได้นะครับผม ถ้าใครได้เป็นมัมมี่ฮีโร่นะ ต้องเล่น เขาเรียกว่าอะไรวะ ต้องทำเกมนะครับผม มัมมี่ฮีโร่คือตัวที่เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับผม ในมัมมี่นะ ไม่มีตัวไหนโกงเท่ามัมมี่ฮีโร่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าได้เป็นมัมมี่ฮีโร่ครับ ทั้งโดดสูง ทั้งมีพุ่งนะครับผม แล้วก็มีโรคระบาดอีก ผมบอกเลย มันต้องทำเกมนะ ถ้าได้เป็นมัมมี่ฮีโร่ อย่างน้อยคือถ้าฆ่าไม่ต้องฆ่าเยอะก็ได้ อย่างน้อย ฆ่าตัวที่มันป่วนๆ หรือไม่ก็ที่ที่มันยากๆอ่ะ เนี่ย ประมาณเนี้ย เข้าไปเลยเนี่ย เข้ารับ damage ให้เพื่อน เพื่อนเข้ามาก็ตบ แบบเนี้ย นี่ครับ เขาเรียกว่าทำเกมนะ ก็ดีกว่าไปโดดตบคนที่อยู่ข้างบน แต่ว่าในนี้ไม่มีใครเข้ามาได้อะไรเงี้ย โอเค ก็จบแล้วนะครับผม ไม่ได้ MVP หรอกคลิปนี้ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ปืนอะไรมายิงเลย โอเค ไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เรามารีวิวแมปไปเฉย โอเค ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ Yo what's up man?